สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า
กับเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่กันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะฝุ่น PM สองจุดห้า เออพี่คิดว่าความรุนแรงอยู่ในระดับไหนคะ
ก็ระดับตื่นมาก็เห็นมันเป็นหมอกแล้วครับ
แล้วมีวิธีรับมือกับฝุ่น PM สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ก็ใส่แมสครับ แล้วก็เปลี่ยนแมสบ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่ครับ แล้วก็ล้างจมูก
แล้วที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ ค่ะ พอดีว่าวันนี้ค่ะเรามาทำเกี่ยวกับเออเป็นสินค้าเออสินค้าเครื่องลดความชื้นและเครื่องฟอกอากาศในครัวค่ะอยากจะเอ่อแนะนำอะค่ะ
ฝากฝากฝากเครื่องฟอกอากาศของเราไปด้วยนะคะ ของ MD System นะคะ MD คิว ยี่สิบห้า Pro
MD คิว ยี่สิบห้า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่คิดว่าความรุนแรงของฝุ่น PM สองจุดห้า ตอนนี้อยู่ในระดับไหนคะ
อันนี้ตอนนี้คิดว่ารุนแรงค่ะ เพราะว่าเหมือนเห็นข่าวแต่ละช่องเนาะเวลาถ่ายทอดออกมาก็คือ มันเห็นแต่ฝุ่นหมดเลยอ่ะ ใช่
พี่มีวิธีการป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
จริง ๆ ตอนนี้ถ้าที่เราทำได้อยู่ก็แค่ใส่แมสป้องกันอย่างเดียวเลยใช่ค่ะ
อ๋อเออที่บ้านของพี่ตอนนี้ใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่ไหมคะ
ใช่ใช้มีอยู่เหมือนกัน
เออขอทราบเป็นรุ่นไหนคะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ค่ะเอ่อตอนนี้นะคะมีเรื่องฝุ่น PM สองจุดห้า น้องคิดว่ารุนแรงแค่ไหนคะ
คิดว่ารุนแรงค่ะ เพราะว่าเวลาไปเรียนเนี้ยค่ะ ก็จะมีแบบว่าจามบ้างอะไรบ้างค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิตค่ะ
แล้วน้องมีวิธีรับมือกับเรื่องฝุ่น PM ยังไงบ้างคะ
ส่วนมากเวลาต้องเดินทางค่ะ ก็จะใส่แมสพกแมสตลอดค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะ
มีอยู่หนึ่งตัวค่ะ
อันนี้ขอทราบได้ไหมคะว่าเป็นของแบรนด์อะไร
เออจำไม่ได้
จำไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะแต่ค่ะ ตอนนี้น้องคิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยแรงรุนแรงอยู่ในระดับไหนคะ
ก็รุนแรงอยู่นะครับ
รุนแรงใช่ไหมคะแล้ววิธีละมีวิธีรับมือหรือว่าป้องกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ใส่ใส่แมสออกนอกบ้านครับ
ค่ะแล้วตอนตอนนี้ที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะ
บัง ไม่มีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเออฝุ่น PM สองจุดห้าเนี่ยน้องคิดว่ามันรุนแรงอยู่ในระดับไหนคะ
ก็รุนแรงครับ
รุนแรงใช่ไหมคะ แล้วน้องมีวิธีป้องกันตัวเองหรือว่ารับมือยังไงบ้างคะ
ก็ใส่แมสครับ
แล้วที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะ
มีครับ
เอออันนี้ขอทราบได้ไหมคะว่าเป็นของแบรนด์อะไรคะ
อ่าไม่แน่ใจ ที่มันเป็น robot
ค่ะ ตอนนี้ค่ะที่มีฝุ่น PM น้องคิดว่าตอนนี้รุนแรงแค่ไหนคะ
ก็รุนแรงมากครับ เพราะว่าเห็นทุกวันประจำใช่
แล้วมีวิธีป้องกันหรือว่ารับมือยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็ใส่แมสครับ
ใส่แมสแล้วที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะ
ใช่ ไม่มีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะน้องคิดว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยรุนแรงแค่ไหนคะ
หนูว่ามันถ้าเทียบกับเมื่อก่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ยังไม่ถึงเท่า ขนาดวิกฤตตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ใช้ชีวิตก็เริ่มเจ็บคอแสบคอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเห็นได้ชัดว่ามีฝุ่นเยอะ
ค่ะแล้วมีวิธีรับมือหรือว่าป้องกันยังไงบ้างคะ
ก็ พยายามไปหาซื้อเขาเรียกอะไรอะที่พ่น
อ๋อ
ที่พ่นลำคอค่ะเป็น
อ๋อที่พ่นลำคอ
ฝุ่นใช่แล้วก็อาจจะใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศไหมคะตอนนี้
ที่บ้านตอนนี้ถ้าถ้าที่หอตอนนี้ที่หนูอยู่อะยังไม่มีแต่ว่าที่บ้านเออที่พ่อแม่อยู่อะมี
อ๋อ อันนี้รบกวนถามได้ไหมคะว่าเป็นของแบรนด์อะไรคะ
หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องคิดว่าตอนนี้ความรุนแรงของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับไหนคะ
ตอนนี้ผมว่าแบบถึงแบบถึงขั้นรุนแรงอะนะเพราะแบบตอนเช้าผมเห็นว่าแบบควันมันแบบหมอกอะไรเงี้ยมันเยอะมากเลยครับ
แล้วน้องมีวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ผมก็บางวันผมก็แบบใส่แมสออกไปนอกบ้านบ้างอย่างเงี้ยครับ
เออขอโทษนะคะ ตอนนี้ที่บ้านน้องใช้เครื่องฟอกอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้ครับ
น้องคิดว่าความรุนแรงของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้อยู่ในระดับไหนคะ
อืมก็แรงมากค่ะ เพราะว่าปกติคือไม่แพ้ฝุ่นแต่ว่าช่วงนี้คือแบบตาแดงค่ะใช่
แล้วน้องมีวิธีป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงบ้างคะ
ปกติก็ใส่แมสตลอดอะค่ะ แต่ก็ ก็แค่ใส่แมสนะคะค่ะ
แล้วที่บ้านน้องใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่ไหมคะ
อ่ะมีใช้อยู่บ้างค่ะ
เป็นแบรนด์ไหนคะ
ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้แต่ว่าก็มีใช้อยู่ค่ะ
นี่ก็พี่ขอเอ่อฝากเครื่องลดความชื้นพร้อมฟอกอากาศในตัวนะคะ MD คิว ยี่สิบห้า Pro นะคะ ฝากฝากไว้ด้วยนะคะค่ะ